สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อกลุ่มอาหารค่ะ เรื่องโปรตีนบาร์จากดักแด้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ในปัจจุบันกระแสการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ และการออกกำลังกายกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์เสริมสร้างโปรตีนอย่างโปรตีนบาร์กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามโปรตีนบาร์ที่ใช้ในการผลิตนั้นล้วนสกัดมาจากโปรตีนจากสัตว์ หรือตัวเลือกจากพืช ดักแด้ไหมจึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการเสริมสร้างโปรตีน เนื่องจากได้รับปริมาณโปรตีนที่สูงถึง 50-60% ของน้ำหนักแห้ง และยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครับ
ค่ะด้วยส่วนประกอบของเรานะคะ ก็จะมีดักแด้กระบอกถั่วลิสงข้าวโอ๊ตสำหรับหญ้าหวานค่ะในกระบวนการทำนะคะ เราจะเอาดักแด้เนี่ยนะคะ มาแช่น้ำเบกกิ้งโซดา 30 นาที แล้วก็แช่น้ำใบเตยอีก 30 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำเข้าเตาอบค่ะ 30 นาทีเช่นกันค่ะ ด้วยไฟ 180 องศาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาบดหยาบค่ะ และผสมรวมกันค่ะ จากนั้นเราจะนำอัดเข้าแม่พิมพ์ค่ะ และเราจะนำเข้าเตาอบอีกครั้งด้วยไฟ 150 องศาเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ โดยที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เป็นสูตรที่ 4 ค่ะ เนื่องจากเป็นสูตรที่มีผู้บริโภคนะคะ ชื่นชอบและสนใจมากที่สุดค่ะ เพราะว่ามีเนื้อสัมผัสที่ดี คงรูปดีไม่แตกหักง่าย รสชาติอร่อยน่ารับประทานค่ะ
เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ ใช้เทคโนโลยีการจัดเตรียมและคัดเลือกวัตถุดิบโดยเทคโนโลยีแรกคือ เทคโนโลยีการสกัดโปรตีน เพื่อใช้ในการผลิตโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ เช่นเวย์โปรตีนจากถั่วเหลือง หรือถั่วลิสง หรือถั่วลันเตา ต่อมาจะเป็นการอบแห้ง โดยใช้เทคนิค oven drying เพื่อช่วยในการเก็บรักษาผงโปรตีนให้ได้นานยิ่งขึ้น
จุดเด่นของโปรตีนบาร์ของเรานะคะ ก็คือการสกัดโปรตีนออกมาจากดักแด้ค่ะ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการทางด้านอาหารค่ะ อีกทั้งกระบอกนะคะพืชพื้นเมืองจังหวัดระยองค่ะ อุดมไปด้วยไขมันดีค่ะ พวกเราจึงสนใจที่จะนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนบาร์ค่ะ
การนำโปรตีนมาใช้ประโยชน์ของพวกเราเป็นการนำโปรตีนมาสู่ทางเลือกใหม่ของผู้บริโภคที่แพ้นมและแพ้เวย์หรือผู้ที่รักในการดูแลสุขภาพ ที่ต้องการจะเพิ่มปริมาณโปรตีนมากเป็นพิเศษ ก็จะช่วยในเรื่องโปรตีนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ